Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
คลองไม้แดงในตำนาน
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do,
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ถึงแล้วฮะ อ่าง เก็บน้ำคลองไม้แดงนะฮะจากอ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงที่เรา ดูตามคลิปเขามานะฮะปลานิลเล็กเยอะมาก แล้วก็ปลาใหญ่เมื่อกี้นะที่อยู่ตรงนี้เขา เพิ่งจับเขาโดนไป3ตัวนะจะขาดหมดเลย ผมก็เลยว่าจะลงตรงนี้ แต่ตรงนู้นนะคนจะเยอะมากนะฮะตรงนู้นจะเป็นหาด คนจะเยอะมาก แต่ตรงนี้มันเป็นหน้าหิน และอีกอย่างก็เรามีงานชิงหลิวด้วยตรงหาดตกไม่ได้แน่นอนเลย เพราะว่ามัน ดูลักษณะแล้วมันตื้นมากฮะงานหลิวจะดับเลย งานหลิวดับแน่นอน เรามาลงหน้าอ่างเพราะ เมื่อกี้ถามน้าเขาดูเขาก็โดนนะ ได้ปลาตะเพียนไปหลายตัวเหมือนกันแต่ปลานิลน้อยไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันถึงละวันนี้เย็นนะฮะมาถึงเย็นวันเสาร์นะฮะตกพรุ่งนี้1วันกับคืนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ ยังไง เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศเนี่ยสันอ่างคือเขาจะเป็นมันจะเป็นหาดนะฮะตรงนู้นนะฮะรถลงได้หมดเลยแล้วก็ เขาจะตีตะกร้อกันตรงนู้นไงเยอะมาก แต่เรามาอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าตรงสันอ่างอีกสันหนึ่ง เป็นอ่างใหม่นะฮะอ่างขุดใหม่นะฮะ สถานการณ์คืออ่างขุดใหม่ตอไม้เยอะมากเลยฮะไม่มีในแผนที่ของ Google Map นะฮะ ตอไม้เยอะมหาศาลเลย มาอยู่ไกลเขาหน่อยนะฮะ เราคนไกลนะมาเที่ยวบ้านเขา ไปเดี๋ยวไปตกปลากันตามลุ้นกันฮะ
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
นี่ก็งานตะกร้อ กลางคืนนะฮะ ไม่กินนะฮะตะกร้อกลางคืนไม่กินนะนิ่งเลย งานหลิว งานหลิวมันเขามีความสุขของเขานะ ก็ได้เรื่อยๆเลย
ปักมือฮะ
มาแล้วฮะ
อะไร
ปลานิลกลางคืนนะเขาว่าเป็นปลานิล short body นะฮะ มันเป็นปลานิลหน้ากล้าม เฮ้ยน้องระวังนะกระชังเขา เฮ้ยมันพิการ <laughs> short body ครับ short body ครับ ปล่อยคืนเลยครับปล่อยคืนเลยครับ มันพิการนะ <laughs> สายหลิวนะกินทั้งคืนสายหลิวถ้าขยันนะทั้งคืนนะ <coughs> งานขนมปังแล้วก็มานะครับ นี่นะฮะงานขนมปัง นี่เดี๋ยวจะขนมปังตีกัน ค่ายแป้งปังหอมขาดขนมปังมาได้ครับ เราจะมาลุ้นดูว่าขนมปังวันนี้ ยี่สกจะทำงานไหม นี่ เล็กครับ ผมจะเอายี่สกครับไม่ใช่จิ๊บเล็กครับ ตรงนี้ครับ สู้ครับสู้สู้ สู้ครับ เราต้องพลิกสถานการณ์นะเราต้องใช้หลีดยาวขึ้นนะครับนะครับ <laughs> ถ้าหลีดสั้นไม่ได้ครับมัน นี่นะฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็เช้าแล้วครับวันนี้มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ คลองไม้แดงนะเช้าแล้วฮะเมื่อคืนก็มานอนรอ ฝนตกไม่ต้องตกนะครับแต่ว่างานหลิวนี่กินทั้งคืนนะฮะแล้วก็เช้านี่ งานตะกร้อเพิ่งลงนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ดูสภาพผมเผ้า ไปหมด เมื่อคืนฝนตกหนักฮะแล้วก็ยุงเยอะแต่ยุง เยอะยุงไม่เท่าไหร่นะแต่ฝนนะฝนฮะ ก็ตก ไม่ได้ตกไม่ได้เมื่อคืน มาลุ้นกัน ว่าวันนี้แป้งปังหอมมาไกลนะฮะฝากผลงานด้วย รำหมานนะฮะรำหมานสูตรแป้งปังหอมนะฮะแล้วก็ หมานซุปเปอร์นะฮะแล้วก็ ขนมปังแป้งหอมนะฮะฝากผลงานด้วยเดี๋ยวมาตามลุ้นด้วยกันวันนี้ก็อยู่ที่คลองไม้แดงนะฮะจังหวัดตากนะฮะ บ้านโรงเรียนบ้านคลองไม้แดงนะฮะหาไม่ยากหาไม่ยากครับหาไม่ยาก โอเคเดี๋ยวไปตกปลาด้วยกันจะมาติดตามผลงานกันนะฮะ ดูว่าแป้งปังหอมวันนี้มาไกลนะ โอ้โห ลูกปลาตัวน้อยเดียว โดนดอกนี้ โดนเต็มคอเลยครับ ลากไปเข้าตอสุดเลย ฟาดวูดเลย นี่ครับงานหลิวครับโอ้โหบันเทิงนะครับไม้ชนไม้เลยฮะ สุดยอดสุดยอดยอด ไม้ชนไม้เลยครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่าไม้ชนไม้เป็นยังไงครับ วัดทีติดไม้ทีเลยครับ โอ้ ข้างใน โอ้โหโดน
ก็แข่ง
ใส่เลยอะ ปลานิลมันจึงโดน
ดังดัง
แป้งปังหอมมาฮะ นี่ ปลานิลครับ
ใช่
โดนก็ปะ โดนครับโดนครับ นี่คือสกวาด นี่ปลานิลแน่นอน เออแบบโดน เอาครับ อันนี้ กินข้าวค่ะ นั่นกินข้าวแท้ครับ กินข้าวครับ
ก่อนที่น้ำมันจะท่วมดอนท่านน่ะที่ผมไม้ไปปักไว้แล้วผมไปตัด หญ้าข้างฝาแล้วมันเป็นห้องน้ำฝากต่างหลังเนาะ ก็ป่าอีซุกหันเป็นตัวผมจะใช้10 ปลาย10 ปลายตัวกันมา4-5 ตัวว่ายจ่ายห้องน้ำหัน
โอ้ย นี่จะไปไม่ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตโดดงานก่อน ดีดหนึ่งตัว ไม่รู้ดี เฮ้อ กินตั้งแต่ชาติใดก็ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่ยอมรักครับ
นี่มันจะความต้องการ
แม่
แต่
น่า
ถ้าเรายังจะพูดก่อน ถ้าขาเราไปมันได้อยู่ละ
ใช่
คนไทยเนี่ยบ่นว่าเฮ้ย อาหารนี่สุดยอดเลยเว้ย
ปลากินคาบนะครับ คาบเห็นแล้วครับ ได้ปลานี่ตัวนี่ ต้องรอครับต้องรอ ตีนักขี้เหรอ ตีนักขี้นี่เดือดร้อนนะบ่ะ <laughs> ไปสู้เลย ตีนักขี้นี่เดือดร้อนแล้วโอ้ยสู้เว้ยโอ้ ตะเพียนครับตะเพียนใส่สวย โอ้โหสู้สู้ มันไม่มีตัวแน่ นี่นะครับ ฝากผลงานนะครับแป้งปังหอมสูตรละหมานครับตะเพียนไซส์สวยๆครับ โดนครับ โดนแล้วครับตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้สู้ครับตัวนี้สู้ โอ้บัตรเห็นครับ ตัวนี้สู้ครับโอ้เลี้ยวขวาเลี้ยว มีวงน้ำครับมีวงน้ำ มีวงน้ำ โอ้ โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ครับ โอ้ มาต้องครับมาต้องมาต้องครับ โอ้แป้งปังหอมครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้นะครับ ใส่ไปรู้ ฝากผลงานนะครับแป้งปังหอมครับ นี่ครับตะเพียนใหญ่ครับไซส์เป็นรูเลย มาครับ กินข้าวกินจะได้กินน้ำนะครับน้องขึ้นไปเอาเถอะครับ มันจะเป็นลมนะครับ กินครับแล้วครับกันสีแดงครับพอเอาครับ มันนี่เป็นลมตายแล้วครับ พอกันสีแดงกินแล้วครับกินแล้วครับสั่นดึงๆแล้วนะครับให้น้องใส่แล้วครับผมเดียวเนี่ยครับ กำตะเกียบถ้าใส่อ่ะมีตัวเลยน้องนี่ออกประเดี๋ยวนี้ มีจ้ะ
มีจ้ะ
ฮะ
มีจ้ะ
โอ้ตายแล้ว หั่นนะครับนี่นะครับภาษาเนี่ยครับป่าเนี่ยครับ อันนี้ปลาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับหน้ากล้องครับหน้ากล้องโชว์หน้ากล้องครับ
โอ้เสด็จ
สวัสดีครับโอ้ ครับโอ้โห สุดๆปลากินแบบโหดมากนะฮะสุดๆเลยครับ นี่ผมทั้งเหงื่อทั้งเนี่ยผมจะเป็นลมนะปลาคลองไม้แดงนี่ สุดตีนครับ กินสุดๆเลยครับ นี่ลมจะใส่แล้วนะ กิน ผมว่าถ้าเอามาสัก2กันน่าจะพอดี5กันนี่คง ต้องลาโลกกันก่อนแล้วครับวันนี้ผม เนี่ยกินอยู่ครับเนี่ยผมพักก่อนเนี่ย กินสุดๆครับฝากผลงานนะฮะขนมปังแป้งปังหอมนะฮะ แล้วก็เขียวหอมแล้วก็ลำหมานนะฮะสูตรแป้งของค่ายแป้งปังหอมนะฮะแล้วก็ตัว หมานซุปเปอร์นะฮะ สภาพผมนะฮะผมเปียกแต่ๆครับทีนี้มันกินแต่ๆครับมันกินแต่ๆครับ นี่ เอาเบ็ดเหี่ยพักไว้ให้เลยครับมันดูแล้วครับ ดูสภาพเบ็ดครับเอาเหี่ยไว้ให้แล้วครับมันบ่ไหวแล้วครับ มันบ่ไหวแล้วครับ มันฮ้อนครับ มันกินง่าวครับ เดี๋ยวไปดูงานหลิวต่อครับ งานหลิวครับงานหลิวครับตัวนี้เบอร์มานิดหนึ่งของที่นี่นะฮะ โอ้โห หลิวครับ เยี่ยมเลยครับโอ้กำนี้มันมีหมูอะไรแล้วมันมีกะ มี กะเนาะ กินงามเนาะ มีกะฮะ โอ้ เอายังครับกินกับอะไรเนี่ยเบ็ดปดพุ่งลงน้ำ โอ้ โอ้ครับ เบ็ดปล่อยพุ่งลงน้ำครับอันนั้นก็ใส่ไปแล้วนะครับ ฝากผลงานนะครับแป้งปังหอมสูตรรำหมานะฮะแล้วก็เขียวหอมนะฮะ สีแดงกินขนาดนะครับ พอมาเจ้าได้ครับ โอ้ยมันว่าเอาได้มันว่า เอามันว่าครับ สีฟ้า สีฟ้ามานะครับ เอาได้ให้มันว่าครับสองมือครับเอาหาว่าแล้วครับหมุนมาได้ครับ นี่ครับ ไม่จูครับปิ๊กมาเก็บครับ ปิ๊กมาเพราะตะกี้มันมีปลาที่นี่ครับเอาสองมือไปได้นะครับได้มือเดียวครับ ครับโดนนะครับแดงครับ แดงก่อนครับ มันโดนจ้องหน่อยครับ แดงก่อน ครับ นี่ ครับ แป้งมันหอมครับสูตรประมาณครับ มันมากครับของไม่แดงครับ แดงกินแล้วครับแดงกินแล้ว ไปแล้วครับ ครับ ครับสู้ครับสู้สู้ สู้ครับ หมุนมาครับ นี่ครับเต็มตาเลย ตัวนี้เขาปล่อยครับตัวนี้เขาปล่อยครับมันน้อยครับตัวเบา มันได้ขาครับโดนแล้วครับ โดนครับโดนครับต้องละไปสักกำครับ เอาติ๊กนี่มาได้ครับมันเข้าประทันครับ ป่านี่จะเข้าแจมครับ โดนครับ นั่นครับริวก็ได้ครับริวทันทีครับ โดนครับโดนครับ รอสักกำครับ โดนตอนเนี่ยครับ ถ้าอันมาได้ครับมันเข้าประทันครับ ลองครับลองครับลองครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นะ นะฮะนี่ส่วนปลาน้อยบันเทิงกันเลยฮะ เลื่อนลมครับ สู้เดียวฮะแก ครับหลิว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 ครับ ไปครับไปครับ หลิวเขาบันเทิงขนาดเลยนะฮะ ไซเนี่ยนะครับมันเงาเลยฮะ เนี่ย มันจะบันเทิงมากเลย สุดยอด
เขาบอกว่าจะกั้นจะได้ผมคนเดียวเนาะ เลยโทรหาผมบอกกินมาเอาปากกันเตอผมตอดไข่เมื่อเขาไปเลี้ยงไข่กิโล10 บาทอ่ะ
อ๋อฮะ เหมือนก็ใช่สิเหมือนก็ใช่สิ นี่กันเนี่ย นี่กันเนี่ยฮัลโหลเนี่ย ต้องรอของนี้ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง เอาเลยก็ได้ลองโดนยี่สกครับ ลองโดนยี่สกครับ เออ มีอยู่ค่ะ เออ เรียบร้อยโดนยี่สกครับ กูหรอ มันจริงไม่ชิงแต่นั่นเลย โอ้ช่องซอสโอกาสมันมีเพียงครั้งเดียวเนาะโอ้อันนี้กลางแดงแล้ว กล้องมันจะทำกินคนนั้นเหรอ กล้องมันจะทำกินคนนั้นได้ กลับมาดูก่อน มุมกล้องมุมกล้อง เข้าโอ้มาเลย ไซส์มันงามเหมือนกัน ครับ วันนี้กลับแล้วครับฝากผลงานด้วยเหยื่อตกปลา ลำหมานนะฮะ ค่ายแป้งปังหอมแล้วก็เขียวหอม ขนมปังแป้งปังหอมนะฮะแต่ตอนนี้ถุงเราไม่มีพรีเซนต์แล้วครับเพราะเราเอาไปใช้ตกปลาจนหมดเลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วก็ นี่คือผลงานเล็กๆของเรา ไปที่ไหนคราวหน้าอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะวันนี้ต้องกลับก่อนละ สมราคาของไม้แดง สุดๆครับ แป้งปังหอมมาเที่ยวแล้วนะ